แห้งได้เนี่ย เอาเอาลงไป
ฮอดแล้วอีหลาฮอดแล้ว แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซ่บอีหลี
สำหรับผู้แสดงส้มตำอินเตอร์แซ่บอีสานหมู่สิบนะคะประกอบไปด้วย
มานี่สิบอกให้ ตอนการตำบักฮง
คนตำนะคะคุณ
มันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี
ลำปางชัยรัตน์
ขั้นตอนการตำบักฮงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี
คุณอรพันธ์อรบุตรคุณเจียมใจมูลเพน คุณปัญญาสิตวงศ์และก็คุณกันสุกันขันธรรมค่ะ
ย้ำปรุงละบีบบักนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลกลิ่นหอมยวนยี่ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงก็เอาตอนตวงบวงหนึ่งพอดีห่วยพ่วงสากจากใส่ไปขวานี่พ่วงสากจากใส่ไปขวาชิมเบิงว่านัวแล้วค่อยตำอีกที
นี่แหละครับลีลาครับ
อู้ อู้ฮาย ฮาย อู้ฮายอู้
ลีลาการตำไม่แพ้ใคร
ฮาย โว้ยปฏิโทมันเสียบมันเผ็ดแม่เว้ยเนาะเสียบ
มันก็ต่ำมาถึงเส้นเทือละแม่
ฮายเด็กน้อยเอาหน้ามา
สำหรับรางวัลอัดฉีดนะคะจากร้านน้องตุ๊กอินเทอร์เน็ตนะคะ
แซ่บแซ่บถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บ
ชุมชนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงห้วยรสมันก็แซ่บ
สำหรับผู้ชนะเลิศสองร้อยบาท
โอ้โหครับลีลา
อีหลีล่ะเอ้ย ส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานีนานส้มตำตำราอีสานชื่อเสียงสถานไปทั่วธานี
ต่ำก็ถือโคก
ลวกบกลวกบกลวกบกบาดลวกบกลวกบกลวกบกเสียงสากกับพวกดังหอดมูซีสาหอดเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังค่าเขาย่องอร่อยดีปูดองเป็นของคู่กันปูดองและเป็นของคู่กันทองใส่บ่ปันและเข้ากันดีดีฮูฮ่าฮูฮ่าย ฮูฮ่าฮูฮ่ายเว้ยเว้ยเว้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดปาดเด็กน้อยเอาหน้ามาให้ยายเนี่ยลูกมาเนี่ย
เอาสากอีหลีเขาก็บอกมาสากอีหลี
ไอ้ แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วง
เป็นอย่างโคกคือนั่นสากจังสาก
ของ เอ้ยแซ่บอีหลี
แต่เก่าไม่จะสากนั่นโคกได้แม่
แซ่บแซ่บถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงรสแซ่บอีเล
สากย่านคกแล้วครับ
นะ
ครับไม่ผิดกติกานะครับ
เอาผ้าที่เราจะไปออกเก็บตกนะคะ
ครับใส่เกือบก็ได้อยู่ครับกรรมการมาตัดคะแนนดอก โอ้
อาเสียงสวดสวดหมู่สิบหน่อยค่ะ
โหครับ โอ้มาต่ำเข้าจังหวะดีแท้เนาะ
อ่ะ เอาดูรสชาติว่าจะเป็นยังไงนะคะ